แฟนช่องครับเรื่องของวิกตอร์โอชิมเฮนครับกำลังดุเดือดเลยนะครับมีรายงานจากผู้สื่อข่าวหลายคนที่มองเรื่องนี้แตกต่างกันออกไปนะครับขณะเดียวกันนะครับมุมมองจากผู้สันทัดกรณีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้พลาดตัววิกตอร์เยอเคเรสซะทีเดียวนะครับยังพอมีความหวังอยู่รวมถึงอีกหนึ่งเป้าหมายกลางรุกที่เพิ่มเข้ามาแฟนๆบางส่วนเนี่ยเรียกร้องชื่อนี้กันซะด้วยนะครับทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ฝากเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING นะครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH นะครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับวันนี้วันที่ 4 เดือน 4 นะครับทาง KAÏ GROOMING มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับแฟนช่องดูบอลกับแนทนะครับราคาวันนี้วันเดียวนะครับเพียงแค่ 1,400 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ไปจับจองหามาเป็นเจ้าของกันได้นะครับยังไงฝากไว้กับทาง KAÏ GROOMING นะครับฝากไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับได้กินข้าวมันไก่อยู่ตลอดเวลานะครับพกติดตัวไว้นะครับตัวขนมเนี่ยนะครับก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้าสมมติว่าอยากจะกินแบบข้าวมันไก่ต้มก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้ง2แบบนะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store ครับ TiktokShop ทางตรามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันนะครับที่กูร์เม่ต์ มาร์เก็ต ท็อปฟู้ดแลนด์ วิลล่า มาร์เก็ต แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับยังไงฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่ถ้าอยากจะมีข้าวมันไก่พกติดตัวตลอดเวลาเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทุกครั้งที่คุณต้องการนะครับยังไงฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับ กับทาง Frosty นะครับท่านใดที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์กระบอกเก็บความเย็นสำหรับเครื่องดื่มขวดใหญ่เพียงหนึ่งเดียวในโลกเป็นกระบอกเก็บความเย็นแบบสแตนเลส2ชั้นนะครับใส่เครื่องดื่มขวดใหญ่ได้พอดีแล้วก็เย็นเจี๊ยบจนหยดสุดท้ายนะครับฝาเนี่ยเป็นที่เปิดขวดในตัวด้วยครบเครื่องเรื่องการดื่มถูกใจสายยกสายดื่มนะครับโปรโมชั่นสงกรานต์นี้ซื้อ2ชิ้นลดทันที200 บาทวันที่ 1-16 เมษายนนะครับท่านใดสนใจก็ ไปสอบถามกันได้นะครับหรือว่าไป ซื้อกันได้นะครับตามลิงก์ที่อยู่ที่ด้านล่างนะครับยังไงฝากไว้กับ Frosty Cooler กระบอกเก็บความเย็นนะครับ ไปเริ่มที่ควันหลงนะครับหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็แล้วกันนะครับมีรายงานเข้ามาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากทางสตีเฟนเรลสตันนะครับผู้สื่อข่าวไฟแรงจาก Manchester Evening News เขาก็ไปทำข่าวข้างสนามนี่แหละแล้วก็เห็นรูเบน อโมริมเนี่ยนะครับ ไปยืนข้างสนามแล้วก็ตะโกนส่งสัญญาณให้จอชัวเซิร์กซีดันสูงมากขึ้นในเกมเจอฟอเรสต์เพราะว่า เราพอจะทราบกันว่าเซิร์กซีเนี่ยระยะหลังๆเล่นตำแหน่งกลางรุกแล้วก็ทำผลงานได้ดีใช่ไหมครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ย เซิร์กซีถูกจับไปยืนกองหน้าแต่ด้วยความที่เล่นกลางรุกมานานแล้วก็เซิร์กซีธรรมชาติเขาไม่ได้เป็นกองหน้าตัวจบนะครับ ทำให้เซิร์กซีอาจจะไม่ชินกับการดันขึ้นสูงนะครับก็เลยโดนอโมริมตะโกนสั่งไปแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันว่าในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยอโมริมก็ถอดอูกาเต้ออกแล้วก็ส่งเอาฮอยลุนลงมาขยับเอาเซิร์กซีไปเล่นกลางรุกเหมือนเดิมซึ่ง Manchester Evening News ก็วิเคราะห์นะครับว่านี่คือจุดที่อโมริมยอมรับว่าเขาตัดสินใจพลาด แล้วก็แฟนๆบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์ในมุมนี้นะครับว่า ตัวของอโมริมเนี่ยบางครั้งถ้าสมมุติว่าทีม มีระบบการเล่นหรือว่ามีการจัดวางตำแหน่งที่มันโอเคอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนมายกตัวอย่างเช่นบรูโน่ยืนคู่กาเต้มันก็โอเคอยู่แล้ว นะครับก็ไม่น่าจะเปลี่ยนหรือแม้แต่เซิร์กซีเล่นเป็นกลางรุกก็โอเคอยู่แล้วนะครับก็ อาจจะให้เซิร์กซีเล่นในตำแหน่งที่เขามั่นใจที่สุดต่อไปไม่น่าจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ นะครับก็หวังว่าเกมต่อไปเนี่ยอโมริม อาจจะต้องพยายามยึดถึงฟังก์ชันของนักเตะเป็นหลักนะครับแล้วก็การจัดวางผู้เล่นที่นักเตะเล่นกันแล้วมันชินที่สุดแล้วก็เข้าขาที่สุดประมาณนี้ละกันอันนี้คือมุมมองจากแฟนบอลนะครับที่นำเสนอหรือว่าแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับ ส่วนประเด็นของอเลคันโดร กานาโชที่แฟนๆบ่นกันว่าใช้โอกาสเปลืองนะครับอโมริมบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่ากานาโชเนี่ยทำทุกอย่างนะและบางครั้งก็พยายามมากๆมันอาจจะมีวันวันหนึ่งที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยคุณไม่ได้ดีขนาดนั้น นะครับเรื่องที่มันผิดพลาดยิงไม่เข้าอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในเกมเกมนึง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือกานาโชก็ทำในหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นการลงมาช่วยเกมรับ แน่นอนว่าทีมต้องการนักเตะที่เก่งในเรื่องของการดวล1ต่อ1บางครั้งกานาโชอาจจะทำมันมากเกินไปนะครับเขาควรจะรู้ว่าเขามีดอกูคอยช่วยนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอโมริมก็บอกว่ากานาโช อยากจะช่วยทีมเต็มที่ บางครั้งเนี่ยกานาโชอาจจะไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่ในวันที่แพ้บางทีถ้าจะมีใครวิจารณ์เนี่ยคุณสามารถจะวิจารณ์หรือว่าตำหนิใครก็ได้ ผมต้องบอกว่าอโมริมก็เข้าใจนะครับจุดที่ซานโชทำได้ไม่ดีก็คือเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองในพื้นที่สุดท้ายการจบสกอร์การจ่ายบอลอะไรเงี้ย แต่ว่าในมุมของผู้จัดการทีมเวลาไปพูดออกสื่อคุณไม่สามารถที่จะไปวิจารณ์ตรงๆได้ทุกเรื่องนะครับเพราะว่าสื่อก็จะไปเขียนโจมตีนักเตะห้องแต่งตัวก็จะมีปัญหาฉันต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าในห้องแต่งตัวอโมริมอาจจะไปเฉ่งกานาโชยับก็ได้แต่ว่าพอมาออกสื่อก็ต้องพูดแบบนี้ นะครับประมาณนี้นะฮะ The Athletic ได้ไปสัมภาษณ์สกอตต์แม็กโทมิเน่ครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักเตะของนาโปลีไปแล้วนะครับจริงๆก็พูดถึงหลากหลายประเด็นด้วยกันแต่ว่าผมจะเอาประเด็นที่มันสำคัญที่สุดมาเล่าแล้วกันนะครับ ส่วนหนึ่งในการสัมภาษณ์นะครับแม็กโทมิเน่บอกว่าตอนผมขึ้นชุดใหญ่ใหม่ๆซึ่งก็เป็นยุคของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ย ผมถูกจับไปยืนตำแหน่งที่ผมไม่ถนัด คือมันไม่ใช่ความผิดของโค้ชคนไหนนะ ผมเด่นเรื่องการสอดเข้าเขตโทษการขึ้นไปทำประตู แต่ว่าสุดท้ายถูกจับไปยืนกลางต่ำกลางรับเซนเตอร์อะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นไม่ใช่เกมการเล่นของผม แม็กโทว่าแบบนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเมื่อคุณเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อายุแค่ 20 ปี คือคุณไม่สามารถไปเคาะประตูหาผู้จัดการทีมแล้วก็บอกเขาว่า เฮ้ย โค้ช ผมควรเล่นเบอร์ 8 แทนป็อกบานะอะไรแบบนี้ คือ มันไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือคุณอายุแค่ 20 ปี คุณต้องรู้ว่าสถานะของคุณในทีมอยู่ในจุดไหน คุณไม่แค่ดาวรุ่งเท่านั้น และคุณควรจะแค่ทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ฉะนั้นในหลายๆฤดูกาลต่อไปเมื่อเขาอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มเห็น แม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับ ถูกดันสูงขึ้นเข้าไปโจมตีในกรอบเขตโทษมากขึ้นในยุคเอริกเทนฮากนั่นแหละนะครับ แล้วก็ยิงประตูได้มากขึ้น แม็กโทมิเน่ก็เลยบอกว่าสุดท้ายซีซั่นสุดท้ายของเขากับแมนยูไนเต็ดเนี่ยคือซีซั่นที่ดีที่สุดของตัวเขาเองว่าแบบนั้นนะครับ แม็กโทมิเน่ยังบอกอีกนะครับว่าตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มาเนี่ยทีมก็พยายามหาแดนกลางชุดที่ดีที่สุดไล่มาตั้งแต่ปอป็อกบาเนมันยามาติชมีเฟร็ดนะครับแล้วก็ไล่ไปจนกระทั่งมีคาเซมิโร่มีคริสเตียนเอริกเซน ในยุคของเอริกเทนฮากแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย นักเตะบางคนที่ทีมซื้อเข้ามาก็ไม่สามารถเป็นอย่างที่คนคาดหวังได้ สุดท้ายแม็กโทมิเน่ก็ต้องพร้อมลงเล่นตลอดเวลา ลงมาช่วยทีมตลอดเวลาจะดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ บางทีต้องมาเล่นกลางต่ำกลางรับแล้วมันก็ ไม่ได้ดีพอ แต่สุดท้าย แม็กโทมิเน่ก็จะต้องมีโอกาสในการลงสนามตลอดเวลา เพราะว่านักเตะที่มาแต่ดึงมา ไล่ตั้งแต่ปี 2017-2018 เนี่ยสุดท้ายไม่ใช่ตัวหลักที่ ทีมจะสามารถใช้งานได้ตลอดเวลานั่นเอง ฉะนั้นแม็กโทก็บอกว่าสุดท้ายที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยคุณต้องพร้อมเสมอ และแฟนๆก็คาดหวังให้คุณเนี่ยพร้อมเสมอเช่นกัน สุดท้ายนะครับแม็กโทมิเน่บอกว่า ตัวเขาพอใจนะ ได้แชมป์ไป 2 รายการนะครับ ก็คือคาราบาวคัพแล้วก็ FA คัพแล้วก็เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 250 เกม ในมุมของแม็กโทมิเน่นี่คือความสำเร็จและจากการลงเล่นให้กับปีศาจแดงในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ใครได้ดูเกมทีมชาติไทยชุด U17 บ้างในศึกเอเชียนคัพนะครับอายุไม่เกิน 17 ปี เพราะว่าในแมตช์แรกของกลุ่ม A เมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยเจอกับอุซเบกิสถานจริงๆ แน่นอนอยู่แล้วนะครับดูบอลแนทคือช่องที่รายงานเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเป็นหลัก แต่มันเกี่ยวครับ เพราะว่าทีมชาติไทยชุด U17 มีนักเตะที่ไปเดิมสนามใน ครั้งแรกของเขาในนามทีมชาติไทยเลยนะครับ ก็คือซิวาเม็กเซส ดาวรุ่งวัย 15 ปี ซึ่งเป็นลูกชายของโรเบิร์ตเอิร์นชอว์นะครับ อดีตนักเตะของคาร์ดิฟซิตี้ สุดท้ายนะครับซิวาเม็กเซสได้บอลทางฝั่งซ้ายกระชากหนีผู้เล่นเกมรับของอุซเบกิสถานแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทำให้สกอร์ไล่มาเป็น1-2 และประตูนี้สวยมากๆ หลายท่านคงจะได้ดูไฮไลท์ไปแล้วนะครับ ท่านใดก็ตามที่ยังไม่ได้ชมไฮไลท์ก็ลองไปหาดูกันได้ นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไทยแพ้ไป 1-4 แต่ว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นก็คือประตูนี้ของซิวาเม็กเซสนะครับไปลุ้นกันต่อว่าเม็กเซสจะช่วยทีมได้มากแค่ไหนครับในเกมนัดที่ 2 เจอกับซาอุดิอาระเบียครับในวันที่ 6 เมษายนนี้ก็ไปให้กำลังใจซิวาเม็กเซสกันได้นะครับดาวรุ่งของเราวัย 15 ปีนะครับ พูดถึงดาวรุ่งแล้วนะครับมีอีกคนนึงที่ต้องพูดถึงเหมือนกันนะครับก็คืออาเมียอิบรากิมอฟนะครับดาวรุ่งที่โดดเด่นอย่างมากในตำแหน่งตัวริมเส้นของทีมชุด U18 จะเล่นริมเส้นซ้ายก็ได้ริมเส้นขวาก็ได้กลางรุกก็ได้นะครับล่าสุดเนี่ยอิบรากิมอฟ โพสต์ภาพเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับแมนยูไนเต็ด ลงใน Instagram ของตัวเองครับหลังจากที่อายุครบ 17 ปีเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาโดยที่อิบรากิมอฟเนี่ยโพสต์ข้อความนะครับว่าผมดีใจมากที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะยังคงเป็นคนเดิมที่มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักต่อไปแฮชแท็กว่าขอบคุณพระเจ้า นะครับอิบรากิมอฟเองเนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ แฟนๆจับตามองกันเยอะพอๆกับเชียร์เลซี่นะครับแต่ว่าถ้าจะดันขึ้นชุดใหญ่ อาจจะต้องใจเย็นๆต้องดูพัฒนาการไปเรื่อยๆช้าๆแต่นี่คือนักเตะที่มีแววแน่ๆสำหรับอิบรากิมอฟนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชุดใหญ่กันบ้างนะครับกับข่าวการซื้อขายย้ายทีมนะครับไปเริ่มที่ ความคิดเห็นของเดวิดออนซีนนะครับกับการตอบคำถามแฟนบอลท่านหนึ่งก็ถามออนซีนประมาณว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดจะมีโอกาสปล่อยนักเตะคนไหนออกบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้รวมถึงอนาคตของเมสันเมาท์จะเป็นยังไงบ้าง ออนซีนบอกแบบนี้นะครับเขาบอกว่าผมไม่คาดว่าเมสันเมาท์จะย้ายทีมนะคือแมนยูไนเต็ดจะโฟกัสกับการให้เมสันเมาท์ฟิตแล้วก็รีดศักยภาพของเขาออกมามากกว่า เพราะพวกเขามองว่าเมาท์เนี่ยเหมาะกับแผนการเล่นของรูเบนอโมริม ที่สำคัญเนี่ย ออนซีนบอกว่า ตัวเขาเนี่ยนะไม่เห็นว่าจะมีทีมไหนที่จะยื่นเงิน ในดีลเมสันเมาท์ที่มากพอที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่เสียเปรียบทางบัญชีในเรื่องประวัติอาการบาดเจ็บอีกฉะนั้นผมสรุปง่ายๆก็คือ เมาท์ว่าเจ็บบ่อย นะครับแล้วค่าตัวที่มันจะทำให้แมนยูไนเต็ดไม่เสียเปรียบทางบัญชีเนี่ยคงไม่มีทีมไหนยื่นมาฉะนั้นบางทีทางเลือกมันน้อยครับแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องเก็บเมาท์ไว้ก่อนแล้วก็พยายามทำให้เมาท์เนี่ยเรียกฟอร์มกลับมาให้ได้ นะครับรีดความฟิตรีดศักยภาพของเมาท์ออกมาให้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับ ขณะที่เรื่องของแอนโทนีมีรายงานจากเรเลโวสื่อระดับต้นๆของสเปนนะครับบอกว่า โอเคแหละ เรอัลเบติสอาจจะต้องการใช้แอนโทนีไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลต่อจากนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ง่ายที่จะเก็บ แอนโทนีไว้ที่สเปนต่อไปเพราะว่าสถานการณ์ทางการเงินของเบติสมันก็ยังไม่ได้ ลงตัวขนาดนั้นนะครับสิ่งที่เบติสจะต้องทำถ้าอยากเก็บแอนโทนีโดยเฉพาะถ้าอยากซื้อขาดแอนโทนี รวมถึงถ้าแฟนๆแมนยูไนเต็ดจะลุ้นให้ขายขาดแอนโทนีได้ เบติส จะต้องไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เวลานี้เบติสอยู่ที่ 6 ของตารางลาลีกาสเปน แต่ว่าก็มีแต้มเท่ากับอันดับที่ 5 นะครับ อย่างทางเบียเรียล ฉะนั้นนะครับมันยังมีโอกาสสำหรับเบติสในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในกรณีที่ถ้าสมมติว่าลาลีกาเขาได้โควต้าพิเศษ ไป UCL สุดท้ายทีมอันดับ 5 อาจจะได้ไป UCL และเบติสก็ต้องไปแย่งกับบียาร์เรอัลอีกทีหนึ่ง ซึ่งเรเลโวก็ระบุนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเบติสได้ไป UCL ก็จะได้งบเพิ่มประมาณ 42 ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เป็นค่าตัวที่เกินพอครับสำหรับการดึง แอนโทนีไปอยู่ที่สเปนเพราะว่าสุดท้ายถ้าแมนยูไนเต็ดจะขาย แอนโทนีโดยที่ไม่เสียเปรียบทางบัญชีเนี่ยแค่ 30-35 ล้านปอนด์ก็อยู่แล้ว ฉะนั้นง่ายๆครับ ลุ้นให้เบติสไป UCL แล้วก็เบติสจะมีกำลังเงินเพิ่มเข้ามานะครับแบบเนี้ย แมนยูไนเต็ดก็อาจจะลุ้นได้กับการขายขาดแอนโทนีให้กับเรอัลเบติสนะครับ ส่วนประเด็นของวิกตอร์เยเคเรสผมเข้าใจว่าพักหลังเนี่ยมีข่าวกับอาร์เซนอลค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าความคิดเห็นของมาร์คลอเรนสันครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเขาก็บอกว่า คือถ้าอาร์เซนอลได้วิกตอร์เยเคเรสเนี่ยนั่นจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมปืนใหญ่เลยนะ แต่ถ้าจะให้ตัวนักเตะเลือกระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลอเรนสันบอกว่าเขาคิดว่า นักเตะจะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่า เยเคเรสเนี่ยมีอดีตเพื่อนร่วมงานอย่างรูเบน อโมริม ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่รีดศักยภาพของตัวนักเตะออกมาได้ลอเรนสันบอกว่าผมไม่คิดว่าเยเคเรส จะไปไหนนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องเงินก็ไม่สำคัญอะไรถ้าอาโมริมต้องการอาโมริมจะได้ตัวเขามา แต่ย้ำว่านี่ไม่ใช่ข่าวนะครับเป็นความเห็นของอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างมาร์คลอเรนสันก็ลองฟังกันแล้วก็พิจารณากันดูนะครับ อีกหนึ่งนักเตะที่ มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดเหมือนกัน ผมว่าเรื่องนี้ต้องคุยผมจะทำคลิปของคนนี้แหละคือเอเบเรชีเอเซ่เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะเจาะเขาให้มากขึ้นหน่อย นะครับเอเช่เนี่ยเป็นที่ต้องการของหลายทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับรายงานจาก Manchester Evening News ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์ค่าฉีกสัญญาของเอเบเรชีเอเช่60 ล้านปอนด์ครับ สั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยหลายท่านน่าจะ เห็นฟอร์มเห็นเนื้อเห็นตัวของเอเบเรชีเอเช่อยู่แล้ว นะครับดีกรีทีมชาติด้วยแล้วก็เทคนิคฝีเท้าเนี่ยไม่ธรรมดา นะเพราะว่ามันมีชื่อของกลางรุกหลายคนที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าค่าฉีกมันอยู่ที่ประมาณ60 ล้านปอนด์เนี่ยสุดท้ายคุณเอาเงินไปซื้อใครดีล่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องนี้นะครับแต่ว่า ในคลิปช่วงเช้าท่านใดก็ตามอยากจะแสดงความเห็นในเรื่องนี้คุณชอบเอเช่ไหมหรือว่าเป็นตัวอื่นดีกว่าก็ส่งความเห็นเข้ามาได้ ทิ้งท้ายที่ประเด็นของวิกตอร์โอซิมเฮนครับ ตอนนี้มีผู้สื่อข่าวหลายคนรายงานต่างกัน แล้วก็ผู้สื่อข่าว 3 คนเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงด้วยนะครับ ผมไปเริ่มที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก่อนครับ โรมาโน่เนี่ยให้ความเห็นแล้วก็รายงานล่าสุดเกี่ยวกับโอซิมเฮนบอกว่า โอซิมเฮนเป็นหนึ่งในรายชื่อที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจ แต่อีกครั้งที่ตัวโรมาโน่จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนทั้งในด้านสัญญาและการพูดคุย มันเร็วเกินไปที่จะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับกองหน้าได้เท่าไหร่ หรือมีงบประมาณสำหรับกองหน้าเท่าไหร่ สุดท้ายต้องไปลุ้นเส้นทางในยูโรปาลีกว่าจะเป็นแชมป์ไหม เพราะว่าถ้าได้ไป UCL มันก็จะมีงบประมาณในการเสริมทีมมากขึ้น บวกกับโอซิมเฮนก็มีค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างแพง ซึ่งเรื่องนี้ครับทางเดวิดออนสตีน ก็รายงานเข้ามา ในแบบที่ใกล้ๆกัน แต่ว่ารายงานของออนสตีนจะทำให้แฟนๆแมนยูไนเต็ด ใจเสียกันนิดนึง แต่ต้องวิเคราะห์ข่าวจากออนสตีนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ คือออนสตีนก็บอกว่า ทีมในพรีเมียร์ลีกก็รู้กันดี มีความเข้าใจกันเองว่าสุดท้ายโอซิมเฮนเนี่ยมีโอกาสไปลีกซาอุดิอาระเบียมากที่สุด เนื่องด้วยค่าเหนื่อยของโอซิมเฮน ที่แพงมาก แต่ออนสตีนก็บอกว่าคงต้องมารอดูกันอีกทีนะ แม้ว่าออนสตีนจะเป็น tier หนึ่งนะครับจาก The Athletic นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เวลาออนสตีนรายงานอะไรออกมา มันไม่ได้แปลว่าตอนจบบทสรุปมันจะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เคสของโจนี่เกวนดา ซึ่งเป็น ปีกหรือว่าวิงแบ็ก ที่แมนยูไนเต็ดเคยหมายตา นี่คือนักเตะที่เคยเล่นร่วมกับรูเบน อโมริมกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาแล้ว แล้วก็เป็นเป้าของทีมปีศาจแดงมานานครับ สุดท้ายเนี่ยปลายเดือนมกรานะครับออนสตีนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมเดินดีลโจนี่เกวนดา ออนสตีนเขียนเองนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกที่ broke the news ครับ หรือว่ารายงานข่าวนี้ออกมา แต่สุดท้ายอย่างที่เราทราบกันก็คือตัวของโจนี่เกวนดาย้ายไปร่วมทีมเชลซีครับ ฉะนั้น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้กับโอซิมเฮนเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะว่าขนาดผู้สื่อข่าวอย่างออนสตีนเนี่ยเขาก็รายงานสถานการณ์ณตอนนี้ แต่อนาคตเมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่ง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ ลอรี่วิทเวลครับ อีกหนึ่งผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของออนสตีน ก็ให้ความเห็นครับว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้หันหางเสือหนีโอซิมเฮน คือเขาเปรียบเทียบครับประมาณว่า เขาคงจะไม่ได้รายงานว่าแมนยูไนเต็ดไม่สนใจโอซิมเฮนเลย แต่มันคงจะอยู่ในสถานการณ์ประมาณว่า ตอนนี้แมนยูไนเต็ดคงจะพิจารณาว่าจะทำยังไงกับโอซิมเฮนได้บ้าง ผมว่าลอรี่พูดได้ชัดที่สุดนะครับ คือแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้ถึงกับไม่สนใจโอซิมเฮน แต่อาจด้วยค่าเหนื่อยที่แพง และยังไม่รู้ว่าทีมจะได้ไป UCL หรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าทีมจะได้แชมป์ยูโรป้าไหม นะครับ ณ ตอนนี้มันก็คงต้องพิจารณาภาพรวมว่าทำยังไงได้บ้าง เมื่อกี้ที่ออนสตีนบอกว่า เฮ้ย ค่าเหนื่อยแพง นะครับ โอซิมเฮนมีโอกาสไปซาอุอ่ะ ทีมอื่นนี่ผมไม่รู้ แต่สำหรับแมนยูไนเต็ดถ้าสมมุติว่าทีมไม่ได้ไป UCL ก็คือตกรอบยูโรปาลีกสมมุตินะครับ งบประมาณมันน้อยอยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็ต้องลดสเปคลงมา อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าออนซินก็คาดไว้แบบนั้น สโมสรก็อาจจะคิดแบบนั้นเหมือนกันหรือเปล่า นั่นคือความเป็นไปได้ครับ แต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์หน้างาน ฉะนั้นก็ต้องย้ำตรงนี้ว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ถ้าทำได้ มีความสำคัญมากๆนะครับ ดีนโจนส์ครับ อีกหนึ่งผู้สื่อข่าว อันนี้ก็ฟังหูไว้หูหน่อยนะครับ ไม่ใช่สื่อ tier สูง ดีนโจนส์บอกว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ยูโรปาลีกพวกเขาจะยกระดับความสนใจดีลของวิกตอร์โอซิมเฮนและดีลแลกตัวกับอเลคันโดรกานาโชก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น พวกเขาอาจจะพูดคุยเบื้องต้นกับนาโปลีเกี่ยวกับความสนใจที่มีต่อกานาโชเพราะแมนยูไนเต็ดก็พร้อมขายกานาโชถ้าได้ราคาที่ดีพอ อันนี้คือรายงานเข้ามาจากดีนโจนส์นะครับ ฉะนั้นสรุปนะครับจากผู้สื่อข่าวทั้ง 4 คนที่รายงานเข้ามา คือแมนยูไนเต็ดก็ทำใจเผื่อว่า 1 ค่าเหนื่อยมันแพง 2 คือทีมซาอุก็สนใจทางโอซิมเฮนเหมือนกัน นะครับแต่สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปได้ถ้าแมนยูไนเต็ดได้แชมป์ยูโรปาลีก นะครับออนซีอาจจะรายงานว่าเฮ้ย มันรู้กันดีว่าตัวนักเตะจะไปซาอุนะครับ แต่มันก็มีประวัติการรายงานของออนสตีนที่บอกว่าเฮ้ยในวันหนึ่งออนสตีนรายงานแบบนึงแต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับอย่างเช่นเคสของโจนี่เกวนด้าที่แมนยูไนเต็ด เล็งมานานและหลายคนก็คิดว่าสุดท้ายคงจะมาร่วมงานกับอโมริมสุดท้ายนักเตะไปเชลซี อะไรแบบนี้นะครับโอเค นะครับทั้งหมดก็น่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารประจำวันนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับฝาก KAÏ GROOMING นะครับมีโปรโมชั่นดีๆนะครับวันนี้ย้ำอีกครั้ง นะครับวันที่4เดือน4นะครับมีโปรโมชั่น ที่ทาง KAÏ GROOMING ฝากมานะครับราคาพิเศษวันนี้เพียงแค่ 1,400 บาทเท่านั้น นะครับมีกล่องแบบใหม่แล้วก็มีใบมีดแบบใหม่สีใหม่ให้ได้เลือกสรรกันด้วยนะครับยังไงฝากไว้กับทาง KAÏ GROOMING นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างแล้วก็ฝากไว้นะครับกับทาง Frosty นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ดูแลในเรื่องของการเก็บความเย็นครับเป็นกระบอกเก็บความเย็นสำหรับเครื่องดื่มขวดใหญ่เพียงหนึ่งเดียวในโลกเป็นกระบอกเก็บความเย็นแบบสแตนเลส2ชั้นใส่เครื่องดื่มขวดใหญ่ได้พอดีแล้วก็เย็นเจี๊ยบจนหยดสุดท้ายท่านใดสนใจ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเก็บความเย็นหรือว่าชอบดื่มไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ผมจะต้องแจ้งว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ที่5เมษายนผมจะไม่ได้ทำคลิปนะครับทั้งช่วง เช้าแล้วก็ช่วงค่ำเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมี งานที่ MRT พระราม 9 กับการไป พบเจอไป Meet and Greet นะครับไปพูดคุยกับร้าน Gigs แล้วก็ท่านใดก็ตามที่ลงทะเบียนสำเร็จนะครับกับงานที่ MRT พระราม 9 นะครับกับงานที่เราทำร่วมกับ BMN ซึ่งเราจะลงทะเบียนคือ คลิปนี้ออนกี่โมงไม่ทราบได้นะครับแต่เวลาในการลงทะเบียน นะครับที่ทุกท่านจะต้อง แอดไปที่ @talk to net นะครับแล้วก็ลงทะเบียน แนบ บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ใบเสร็จ500 บาท ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับจะอยู่ที่เวลา 10 โมงตรงในช่วงเช้าวันนี้ นะครับฉะนั้นท่านใดก็ตามที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ลองส่งมากันดูว่าเฮ้ยเราจะไปเจอกันไหมนะครับในวันเสาร์ที่ 5 เมษายนก็จำกัดสิทธิ์ 80 ท่านครับ 80 ท่านที่ลงทะเบียนสำเร็จนะครับจะได้ลุ้น 13 สิทธิ์นะครับในการไป ได้ลายเซ็นกับทาง Ryan Giggs นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะผมก็จะไปงานของอาริฟุตบอลนะครับฉะนั้น วันเสาร์ก็คือวันพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ได้ทำคลิปนะครับยังไงขอพัก1วันเดี๋ยววันอาทิตย์กลับมาลุยกันเหมือนเช่นเดิมต้องขออภัยทุกท่านด้วย นะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งครับ3ปุ่มจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายครับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับเหมือนเช่นเดิมครับช่องทางของเรา add ไลน์มาที่ @talk to net ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับ